สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพาลูกค้าค่ะ มาดูรุ่น Ranger ของเรานะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น XL Street นะคะ ซึ่งเป็นรถกระบะแคปตัวเตี้ยของเรานะคะ ราคาถูกที่สุดแทบจะในท้องตลาดเลยนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะสามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะมีอะไรบ้างตามแหม่มมาชมเลยค่ะ แหม่มก็จะอยากจะนำเสนอค่ะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นตัว กระจังหน้าฟอร์ดของเรานะคะ มีตะแกรงรังผึ้งให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีตัวตัดขอบสีแดงนะคะ ตรงนี้ให้ด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าตัวสีดำค่ะ ส่วนด้านข้างค่ะของแหม่มนะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะจะเป็นไฟมัลติโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้จะ มีหลอดขนาดใหญ่นะคะส่องสว่าง ได้ในระยะไกลเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านบนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์นะคะ ตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกลายนี้นะคะ มาจากเดิมของโรงงานนะคะคุณลูกค้า ซึ่งตัวนี้ เราก็ใส่เป็นสีขาวตัดด้วยขอบสีแดงมาให้นะคะทั้งคันเลยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ด้านข้างของคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นซีรีส์ยางนะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยสีดำนะคะ จะเป็นแม็กยางขอบ สิบหก นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะทางเราก็ให้แม็กมาจากโรงงานแล้วนะคะ คุณลูกค้า สำหรับด้านข้างค่ะอของเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเบ้ามือจับสีดำนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำค่ะ ตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถติดเพิ่มได้นะคะกันสาดนะคะ แต่คันนี้ลูกค้าแหม่มไม่ไม่เอานะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบก็ติดเพิ่มได้นะคะ ส่วนฟิล์มขนาดฟิล์มของเรานะคะ ก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อหลายขนาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ หกสิบ รอบคันก็เลือกได้นะคะ หรือว่าจะเป็นซีรีส์ยี่ห้อฟิล์มนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะ ส่วน ด้านข้างของเรานะคะ สติกเกอร์ก็จะเป็นลายขีดสองขีดสีขาวกระตัดกับสีแดงนะคะ ก็จะดูสวยงามมากเลยนะคะ ด้านหลังของแหม่มนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟขนาดใหญ่นะคะ เวลาลูกค้าส่องนะคะ กลางคืนนะคะ มันก็จะมีดวงขนาดใหญ่มากเลยนะคะ คุณลูกค้าก็มองให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ส่วนกระบะตัวนี้นะคะนะสามารถบรรทุกนะคะได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะคะแหม่มก็แนะนำเป็นรุ่นนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตอบโจทย์คุณลูกค้าเหมือนกันนะคะ เป็นรถทำกินรถเริ่มต้นนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถคันแรกนะคะ ไว้ทำธุรกิจหรือว่าทำอาชีพค้าขายทำอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้ามาดูภายในกันค่ะแหม่มลืมเลยภายในเนาะ ภายในของเรานะคะสามารถเปิดได้นี่ค่ะ กว้างถึง เก้าสิบ นะคะ องศาภายในเบาะแคปนะคะ กว้างขวางอ่ะตัวหน้าจอเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เป็นหน้าจอ Android อ่า ซิงค์ใหม่ให้ด้วยเลยนะคะอ่าเสียงเพลงชัดเจนนะคะ อ่า นะคะแหม่มก็พาดูชมชมรอบตัวรถของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะ อ่ารีวิวแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแหม่มก็จะติดรูปไว้ให้ท้ายคลิปนะคะว่าอ่ารอบๆตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับแคมเปญรถคันนี้นะคะ ก็เป็นรถทำมาหากินนะคะแหม่มให้โปรฟรีดาวน์ไปเลยค่ะคันนี้นะคะสำหรับโปรประจำเดือนนี้นะคะ เป็นโปรฟรีดาวน์ค่ะ คุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะคะ ผ่อนเพียงหลักพันเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ